คอเอ๋ยคอควาย หัวคว่ำพลิกกลับ หลังโค้งคำนับ ลากเส้นเสร็จสรรพ เป็นคอควายเอ๋ย สอเอ๋ยสอศาลา หัวคว่ำลงมา หลังคาโค้งมน หางชี้อยู่บน เป็นสอศาลาเอ๋ย คอเอ๋ยคอคน หัวคว่ำดูคล้าย ควายหลังหักหยักย่น อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคอคนเอ๋ย ขอเอ๋ยขอไข่ หัวออกกลมกลม ตัวผอมน่าชม ลากเส้นขนานไป เป็นขอไข่เอ๋ย ชอเอ๋ยชอช้าง หัวออกตัวบาง ผอมเหมือนขอไข่ หางชี้ขึ้นไป เป็นชอช้างเอ๋ย ขอเอ๋ยขอขวด ขมวดหัวหยัก ลากหักขึ้นไป ผอมเหมือนขอไข่ เป็นขอขวดเอ๋ย